ที่ทราบมานะคะ
ตื่นเต้นไหม
สวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับน้องวิวนะคะ ไม่เคยเห็นน้องวิวในลุคนี้
อ่า
มีแต่ลุยมีแต่ลุยใช่วันนี้น้องวิวจะมาลำคิวแรกนะคะ เพราะว่าเมย์ก็ใจสั่นอยู่ต้องให้น้องวิวเป็นหน่วยกล้าตาย
หน่วยกล้าตาย
หน่วยกล้าตาย
มีทิชชู่ไหมมี
น้องเมย์จะลำ
ต่อจากน้องวิว
อ๋อ
ไม่ทัน
ยังไม่มีค่ะใส่กุมภา
อ๋อ
โอเคได้ลูก
นะครับด้านโน้นจะใช้เสียงใช้ต่อได้เลยนะครับด้านพิธีทางสงฆ์เสร็จ
โอเคนะครับ1 2ปึ๊บ โอเคครับ ผู้กองคุณแม่สวย
นางรำชุดแรกครับเชิญเลยครับ
ตื่นเต้นมากครับตอนนี้น้องเมย์ ต้องทำสมาธิ พี่ว่าลำเสร็จนี่คือต้องไปกินเยอะแน่นอนเลย
ตอนบ่ายนี้หลังจากมีการลำนะครับ คาดว่าอีก2ชุดนะครับก็จะมีการเทศ
พระซอบอกจำไม่ได้เลย
เราได้เตรียมนะครับดูเรื่องธรรมะนะครับ คงจะต้องจัดเตรียมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ขอพระทหารนะครับ อีก หนึ่งชุด
ต่อไปน้องเมย์นะครับผม
นี่ตากล้องของลุงพลนะครับ เป็นแอดมินที่ถือกล้องอยู่ตลอดเวลาแต่ ที่สอนก่อน ติ๊บต้องมาแน่แม่ติ๊บมาแน่ ติ๊บมาแน่ ติ๊บต้องมาแน่
<laughs>
บูชา บูชายอก่อนลูกลำก่อนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เกรียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้ทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สีริเนาด้วยนาคอ่อนหวย ส่องสลวยสวยดังเดือนเพ็ญใครต้องเห็นเป็นมนต์นาคนางใน แดนสวรรค์สันตาสุราลัย ที่พบแดนใดนำถวยไทยมาบูชา ลำบวงสรวงพวงข้าลำพรยกยอก่อนวอนเท้าเทวา เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้องสักการะบูชาเดินสวง อาทังปวงเถิดไทยบูชา สีสี สีสีไทยมงคล ลี ดนสำเร็จมนตรา พรอันใด ให้ได้บูชา หาเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
สวยงามสวยงาม ครับผม เออ มีคนมาให้กำลังใจด้วย ครับได้ได้ครับ
มารับได้ที่กองอำนวยการนะครับขอบคุณครับ โทรศัพท์ยังไม่มีใครเก็บได้นะครับ ยังไม่มีผู้เก็บได้นะครับยังไม่มีคนมาส่งมอบให้นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีครับ
ครับ ได้แต่กุญแจรถนะครับที่มอบคืนไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับผม
ไม่รอบหน้าเดี๋ยวพี่ว่าจะเอาเครื่องนครมาให้ใส่คนเลิศ
ปลดประจำการค่ะ
เรียบร้อยครับทีนี้ อ๋อตอนแรกนี่คือใช้ได้ เย็บไปเลยใช่ไหมพี่
ต้องเย็บทั้งหมดค่ะต้องรอมันจะได้แน่น
อืม ถ้าไม่งั้นนี่ก็บางทีมันก็หลุดเนาะ
ใช่ ถ้าเราเดาใจมันไม่ถูก
อืม
แต่หน้าก็ยังแน่นเหมือนเดิมค่ะ
ใช่หน้าแน่นมาก
ต้องแต่งหน้าประมาณนี้แหละมันถึงจะพอดีกล้อง
เราต้องเล่นแสงตอนกลางวัน
เออ เออ
เราต้องกะแสงเพราะว่าเราเอาแสงนี้ส่อง
ครับ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยมันร้อนเฉยๆตอนแดดเยอะอะตามันจะยิ้มไม่ค่อยได้เพราะว่ามันแบบมันสู้แดดไม่ค่อยได้
อ๋อ